ครับสวัสดีครับ วันนี้ไม่ได้ออกล่าไม่ออก หากินเลยครับ วันนี้มาลุยงานสักหน่อยครับ วันนี้ มาลูบนาตีนากันครับวันนี้ อุปกรณ์ก็ ก่อนครบครับ หว่านข้าวครับวันนี้ เนาะ พา มาดู การขับรถไถครับ ย่ำนาตีนาลูบนาครับ พานสิทธิ์กับพานยุครับนี่พานสิทธิ์อยู่นี่ครับพานยุนู่นครับ จะพาไปดูกันครับ งดออกหาพึ่งหานั่นครับ ตีนาครับ ยกร้อยดูหน่อย นะครับ ที่ รูปอันนี้รูปครับ รูปชักล่องครับ นี่ครับถุงชักล่อง เป็นร่องนะครับร่องน้ำ นะเป็นร่องน้ำนี่ครับ รูปให้มันเรียบแล้วก็ทำเป็นร่องครับมันถุงปุ๋ยอยู่ข้างหลังครับ เห็นไหมครับ จะไล่น้ำออกจากแปลงนี้ครับ รูปเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวจะไล่น้ำออกจาก แปลงนี้ เนาะ โดยการทำร่องน้ำครับ แปลงนี้ เดี๋ยวจะไปดู พานยุอยู่นู่นครับเดี๋ยวไปดูครับอันนั้น รูปนาอยู่ครับอันนี้ชักร่องแล้วครับ เนาะ แปลงนา ช่วงนี้ก็น้ำฝนนะครับเนี่ย ฝนตก อันนี้ครับ อันนี้ก็สูบน้ำย่ำครับ รูปครับสูบน้ำ เดี๋ยวไปดูใกล้ๆครับ น้ำครับ พายุ มาแล้วครับ นี่ลูบนาเรียบครับ ชิดนาครับ ไปครับ นี่ครับ ถึงฤดูหว่านข้าวครับช่วงนี้ ท่อซิ่งครับท่อซิ่งวันนี้ นี่ครับ นู่นรถส้มๆนู่นก็ กำลังตีอยู่ครับ รถส้มๆนู่น นี่ครับอายุครับ นี่ครับอายุครับ ไปเดี๋ยวดูรถไถนู่นครับ กำลังตีอยู่ครับ พักออกหากินก่อนครับเดี๋ยว ต้องมา ประกอบอาชีพก่อนครับ ชาวนาครับ คันนี้จะเป็นพันแก่ครับ นู่นครับ พออันนี้ตีเสร็จก็จะมาคันนู้นก็จะมาลูบครับ นี่ครับไปแล้วครับ คันนี้ตีเสร็จก็ ส่งต่อให้พายุลูบครับ คันเสร็จก็ชักล่องครับ ไปครับไปแล้วครับ น้ำฝนนะครับเนี่ย นี่ครับตีนาครับ ตัวนี้ โอ้ แดดจะร้อนมากครับ วันนี้มา พามาดูการตีนาครับไม่ได้ออก ไปโอเคครับ เดี๋ยวไว้เพียงเท่านี้ครับแล้วเจอกันใหม่ครับ เวลาจะไปหาอะไรคลิปหน้าก็ รอติดตามครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้กันด้วยครับสวัสดีครับ